ก็ขอต้อนรับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ
การทำบุญกฐินถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นบุญใหญ่ของชาวพุทธ เป็นการทำตามพระบรมพุทธานุญาต กฐินมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน จริงๆแล้วพูดทั้งวันก็ไม่จบโยม แค่พูดหลวงพ่อกับโยมกับพระอ้วนนี่ก็สามวันก็ไม่จบแล้ว วันนี้ขอสามสิบนาทีจะพูดเรื่องพระอ้วนกับแม่ชีวาดให้ฟัง ตั้งใจดีๆนะตรงนี้เป็นวัดแล้ว ถ้าเป็นวัดหลวงพ่อคำปอนจะห่างๆแล้ว แต่ที่ไม่ห่างตอนนี้ยังไม่มีเจ้าวาด รักษาการอยู่ รักษาการก็ไปขโมยเอาผู้ช่วยวชิราลงกรณ์มารักษาการ เออ ต่อไปนี่ มองดูดีๆ กฐินนี่ความสำคัญบางคนบอกอยู่ตรงผ้าขาวผืนเดียว ผ้าขาวถวายพระประหลัดอ้วนไปแล้ว แต่บริวารถวายหลวงพ่อคำปอนหมดแล้ว สำหรับอยู่บนโต๊ะเอากลับวชิราลงกรณ์ไม่ใช่ปัญหาเลยวันนี้ <laughs> เพราะว่าถวายแล้วจะคืนได้ไม่คืน ต้องไปทำความเข้าใจกับไวยาวัจกรสามท่านที่แต่งตั้งไปเมื่อสักครู่นะ <laughs> อ่าส่วนท่านอ้วนผ้าขาวองค์เดียวก็พอแล้วตามพระวินัยนะ จะมาเรียกร้องสิทธิอะไรไม่ได้ เพราะว่าส่วนที่สำคัญที่สุดคือผ้าขาว ที่จะตัดเป็นสบงจีวรตามพุทธบัญญัติ สงเคราะห์อนุเคราะห์ภิกษุสามเณรที่ขาดแคลนในวัดอารามนั้นๆ แต่เป็นวิธีการของพระพุทธเจ้าที่มองเห็นการไกล เป็นที่รวมของศรัทธาเป็นการค้ำจุนพระพุทธศาสนาระยะยืนยาว สิ่งที่เกิดขึ้นจาก กฐินจากบริวารกฐินทั้งหลายทั้งปวงนี่ ถ้าเรานำไปใช้เป็นประโยชน์มาก บุญก็มากขึ้นตามตัว มากก็ตามน้อยก็ตาม ถ้าเรานำไปใช้ในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ บุญก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ศาสนาอยู่ได้อย่าลืมว่าส่วนหนึ่งจากกฐินนะ โยมจะมีศาลานั่งฟังอย่างนี้ได้เพราะกฐิน มีห้องน้ำใช้เพราะกฐิน มีที่พักกุฏิเสนาสนะ สถานที่ปฏิบัติธรรมได้เพราะกฐิน เพราะฉะนั้นจะไปเข้าใจว่าสำคัญที่สุดคือผ้าไตรคือผ้าขาวก็ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากจิตใจที่บริสุทธิ์ของญาติโยมศรัทธาเนี่ย สำคัญหมด จะไปแปรสภาพเป็นสิ่งต่างๆในการดำรงพระพุทธศาสนา ให้อยู่ได้ให้มั่นคง ถ้าถามว่าทุกวันนี้มั่นคงหรือยัง ปีนี้คะแนนตกเยอะเลยโยมคณะสงฆ์ หลวงพ่อพูดทุกงานอย่างนี้แหละ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำไว้นี่เกินร้อยทุกวัดทุกที่ทุกแห่งทุกจังหวัด ปีนี้มันเกิดอุบัติเหตุทางคณะสงฆ์ คะแนนคณะสงฆ์ร้อยกว่าคะแนนนี่เหลืออยู่แค่ สามสิบสี่สิบ คะแนนตอนนี้ เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์ที่นั่งๆอยู่นี่ด้วยทั่วประเทศด้วย จะต้องดึงศรัทธาประชาชนให้เหมือนเดิมได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็บรรพบุรุษนอนไม่หลับนะจะบอกให้ และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็น กฐินผ้าป่าสิ่งบางคนบอกว่าเป็นวัตถุไม่สำคัญ วัตถุกับนามธรรมมันต้องไปคู่กันเหมือนกายกับจิต ถ้ามีแต่กายไม่มีจิตใจโยมทำอะไรได้ไหม ถ้ามีจิตใจไม่มีร่างกายอุปกรณ์ในการทำงานก็ทำไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินี้ขึ้น หนึ่งเพื่อต้องการความรักความสามัคคีในหมู่สงฆ์ ในการตัดสบงจีวรให้เสร็จภายในหนึ่งวัน เรียกว่าการกฐิน แล้วก็มอบให้องค์ใดองค์หนึ่งที่สมควรได้รับตามมติสงฆ์เมื่อสักครู่โยมไหม ทราบไหมว่าเขามอบให้องค์ไหน เขาประชุมสภากันในท่านนั้น หลวงพ่อก็นั่งฟังอยู่แต่หลวงพ่อไม่ได้ให้องค์ประชุม ปัญญาวัฒโนองค์ไหนตามฉายาปัญญาวัฒโนก็องค์นั้นก็รับไปครองกฐินการกฐินเทือนหมู่ แต่ว่าอานิสงส์ได้รับทั้งวัด นอกจากอานิสงส์ความรักความสามัคคีแล้วพุทธเจ้าต้องการ เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคง ห้าพัน กว่าปี ตอนนี้เพิ่งได้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครึ่งเดียวโยม เราตายอีก สองพัน กว่าชาติ ศาสนายังไม่หมด บางคนเห็นปีนี้เกิดเหตุหมดแล้วหมดแล้วยังไม่หมดหรอกโยม ศาสนายังไม่หมดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังเยอะ สิ่งที่ญาติโยมทำไปในพุทธศาสนาไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง มอบเป็นกลางสงฆ์ กลางสงฆ์นำไปแปรสภาพให้เกิดประโยชน์ในพุทธศาสนา ยกตัวอย่างให้เห็นให้ไปหนึ่งหมื่นบาท พูดก็พูดนะหนึ่งบาทนี่นิดเดียวสำหรับมหาท่านเลี้ยงเณรอยู่ยี่สิบกว่ารูป <laughs> นักเรียนกินนอนนักธรรมบาลีวัดป่าสบายใจชุมพวงเนี่ย เลี้ยงลูกให้ชาวบ้านอยู่ยี่สิบกว่ารูปเรียนตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมบาลีนักธรรมสอนให้หมด มาวันนี้ท่านอ้วนให้หมื่นเดียวหลวงพ่อว่าให้น้อยไป ท่านอ้วนต้องหามาเพิ่มอีกนะ นี่เราให้ฟังนะมันมีความสำคัญมีความจำเป็นที่จะต้องปกปักรักษาศาสนาให้มั่นคง โดยเฉพาะบรรพบุรุษของเราเลือกสรรดีแล้วศาสนาในโลกนี้มีมากมาย แต่เลือกเอาศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติและเหมาะกับชาวบ้านชาวไทยชาวพุทธ แม้แต่ความเชื่อถือในลักษณะนี้คนโบราณ พ่อตายแม่ตายลูกตายสามีภรรยาตาย โดยเฉพาะคนตามชนบทของพ่อคำปอนสมัยเป็นเด็กน้อยนะ ปีหนึ่งต้องรอปีหนึ่งถึงจะได้ฟังหมอลำครั้งหนึ่งโยม หมอลำเข้ามาทำไมมาฉลองกฐิน แถวอจโสธรอุบลนี่กฐินหมอลำทั้งนั้น <laughs> แต่โคราชไม่ค่อยมีหรอก อ่ะ เนี่ย มีความเชื่อว่าเราทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขามีบุญอยู่แล้วได้มากขึ้นคนตกทุกข์ได้ยากได้รับได้อานิสงส์โดยเฉพาะ บริวารที่เกิดขึ้นนี้ ไปเป็นอะไรมั้ยเป็นบ้านพักเป็นกุฏิเป็นวิหารเป็นห้องน้ำเป็นถนนหนทาง เกิดขึ้น มันก็เป็นประโยชน์กับคนที่อยู่เบื้องหลังทุกวัน บุญกุศลก็ได้กับพวกเราทุกวัน ต้องขออนุโมทนา ทีนี้พูดถึงเรื่องท่านอ้วนนิดหนึ่งนะมันไม่นิดหนึ่งนะ <laughs> ท่านอ้วนมารับกฐินที่นี่ วันนี้หลวงพ่อยังคิดอยู่ว่าโอ้บนโต๊ะนี่จะเอากลับหรือไม่เอากลับยังคิดอยู่นะยังไม่ได้ตัดสินใจนะ แต่งตั้งไวยาวัจกรหลวงพ่อเป็นคนมอบเอง แต่ไวยาวัจกรคนหนึ่งหลวงพ่อต้องพยุง อายุมากแล้วประสบการณ์เป็นอาจารย์สอนวิทยาเทคโนโลยีสมัยก่อนนะ ไวยาวัจกรคนหนึ่งสามารถเป็นได้สามวัดห้าวัดนะไม่ใช่เป็นง่ายๆนะ ต้องคัดเลือกคนมีศีลมีธรรมคนตรงไม่มีคดีความและเป็นคนมีใจทางพุทธศาสนา เจ้าอาวาสแต่งตั้งมาและเจ้าคณะอำเภอต้องรับรองถ้าเจ้าคณะอำเภอไม่รับรองก็ไม่สมบูรณ์อีก เพราะฉะนั้นหลวงพ่อว่าเนี่ยนะ หลวงพ่อคิดมาดูวัดท่านอ้วนนั่นวัดท่านอ้วนนะท่านอ้วนสร้าง ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยเกาะแก้วสารพัดนึกเนี่ย เป็นรัตนธรรมารามเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมาย แต่ยังไม่มีเจ้าวาดท่านอ้วนรักษาการ นี่หลวงพ่อจะปรึกษากันแลกเปลี่ยนเอานะถ้าหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้แต่งตั้งเลยลาออกจากทางนั้นเลยคือหลวงพ่อชอบน้ำตรงไหนก็แล้วแต่ให้มีน้ำอยู่ได้ แต่น้ำมีแต่ไม่ได้สูบขึ้นมาใช้แม้แต่เม็ดเดียวเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าหลวงพ่อมาอยู่ติดโซลาร์เซลล์ไม่ใช่เรื่องยากนะน้ำไหลทั้งวันก็ได้นี่แต่ท่านอ้วนไม่ทำอะไร มัวแต่ตะลอนตะลอน พอหรือยังอ้วน นะคนทุกวันนี้หลวงพ่อพูดตลอดนะ คุณย่านี่เป็นคนมีบุญมากมีบุญมากมีอะไรเยอะเลย เก้าสิบเก้าปียังเดินยิ้มหน้าตาเนาะเออ ทุกวันนี้ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าส่วนใหญ่ไปแล้วนะ อย่าประมาทเราทำบุญทำกุศลนี่ ในการเป็นอยู่นี่อย่าประมาทชีวิตนี่น้อยมาก โดยเฉพาะคนที่หกสิบขึ้นนี่เผลอไม่ได้นะ มันไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าที่สำคัญอย่าประมาทในการทำคุณงามความดี ทำบุญทุกวันทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศลคิดดีพูดดีทำดีทุกวัน อันที่สองไม่ประมาทในชีวิตนึกถึงความตายทุกวัน พระท่านก็สอนใช่ไหมทำวัดเช้าทำวัดเย็นให้สวดทุกวัน แก่เป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดาเก็บเป็นธรรมดาบางทีพูดแต่ว่าใจไม่ไป พูดแต่พอจบจบแต่ไม่ได้นึกถึงสภาพเป็นจริง อีกอันหนึ่ง ชีวิตที่เหลืออยู่พยายามงดเว้นจากบาปกรรมให้มากที่สุด พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนบาปกรรมนำไปสู่ที่ทุกข์ยากลำบาก ที่ลำบากคือตรงไหนมีนรกมีเปรตมีสุรกายมีสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น สัตว์เดรัจฉานกับคนเราเปรียบเทียบกันลำบากต่างกันไหม หมาแมวมันนอนยังไม่มีผ้าห่มยังไม่มีมุ้งเลยโยม บางทีหลวงพ่อเดินไปหมากับแมวนอนอยู่ยุงกัดเต็มขอบตาขนตาร่วงหมดเลยโยม ลำบากไหม คนเรามีทุกสิ่งทุกอย่างคือมีบุญ ทำไว้ในปางก่อนด้วยในปัจจุบันด้วยสะสมไปเรื่อยๆมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าทำบาปทำกรรมมันก็จมไปเรื่อยๆต่ำไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาท่านเน้นเลยนะตามข้อโอวาทปาติโมกข์ พยายามเว้นจากบาปกรรมความชั่วความไม่ถูกต้องอย่าทำพยายามทำแต่คุณงามความดีทุกวัน อย่าไปทำแบบ ไฟไม่ฟาง แบบผักชีโรยหน้าไม่เอา ได้อยู่แต่มันได้น้อย หลวงพ่อวิยังท่านบอกนั่งสมาธิทุกวันห้านาทีก็เอาสิบห้านาทีก็เอาแต่ต้องทำทุกวันต่อเนื่องท่านใช้ว่าสม่ำเสมอ ท่านบอกว่าต้องทำสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าสามเดือนมาทำทีหนึ่งเหมือนเราทำประทานอาหารเนี่ย ถ้าปีหนึ่งมาทานข้าวทีหนึ่งอยู่ได้ไหมชีวิตเนี่ยเหมือนปีหนึ่งเรามาทอดกฐินปีหนึ่งเนี่ยจังประมาทเยอะนะจริงๆญาติโยมทำทุกวันอยู่แล้วแหละ ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันดูแลพ่อแม่ทุกวัน ทำบุญตักบาตรทุกวันคิดดีทุกวัน มันก็ตามหลักในทางศาสนาอีกอันหนึ่งสุดท้ายที่เป็นห่วงมากๆ คือความเจริญมั่นคงของพระพุทธศาสนา วิธีการรักษาความมั่นคงของพระพุทธศาสนาหลวงพ่อยืนยันอย่างเดียวว่า รักษาศรัทธาให้ได้ คนเราจะทำลายศาสนาเขาทำลายอะไรรู้ไหม ทำลายพระพุทธทำลายพระธรรมทำลายพระสงฆ์องค์คายพที่สำคัญสามอย่างนี้ เป็นหลักเลยแต่ทำลายพระพุทธเจ้านี่ทำลายยากมาก เอาพระพุทธรูปองค์นี้ไปเผาหลวงพ่อหามาองค์ใหญ่กว่าเก่าโยม สร้างใหญ่กว่าเก่าได้ถ้ามีศรัทธานะ พระธรรมก็เหมือนกันพระธรรมสัจจะความเป็นจริงไม่สามารถที่จะกลับเป็นอื่นได้ ทำลายยากมากแม้แต่ไปสอนผิดก็ยังอยู่ไม่ได้เลย แต่ทำลายง่ายที่สุดคือพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็เป็นบ่อเกิดของศรัทธาญาติโยมประชาชน แต่ถ้าต้องการทำลายศาสนาทำลายพระสงฆ์ แต่ไม่ใช่ไปฆ่าพระสงฆ์นะ ฆ่าพระสงฆ์องค์แล้วองค์เล่าไม่มีหมด แต่ทำลายโดยพฤติกรรม โดยความประพฤติ ศรัทธาจะตกลงตกลงตกลงในที่สุด ศรัทธาไม่มีต่อคนต่อพระธรรมต่อพระพุทธศาสนาก็หมดจากชีวิตจิตใจของคน ตราบใดที่มีการประพฤติปฏิบัติมีการศึกษาเล่าเรียนมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่อย่างนี้ อย่าไปตกใจว่าศาสนาจะหมด หลายคนบอกว่าปีนี้ศาสนาหมดแล้ววิกฤตแล้ว ยังโยมหลวงพ่อมีหลักฐาน มีหลักฐานยืนยันว่าศาสนายังไม่หมดยังไม่คลอนแคลน มีอยู่วัดหนึ่งทอดกฐินปีนี้หลวงพ่อยกตัวอย่างสองวัดไม่ต้องเอ่ยชื่อเนาะ ขนาดวิกฤตว่าเกิดวิกฤตในความรู้สึกศาสนา มีวัดป่าวัดหนึ่งอยู่แถว จังหวัดอุดรนู่น อุดรหนองคายสกลนู่น ทอดกฐินได้สี่สิบสองล้านโยม อีกวัดหนึ่งทอดได้ยี่สิบห้าล้านเออก็อุ่นใจว่าศาสนายัง เข้มแข็งจิตใจประชาชนยังไม่หมดแต่ก็ตกไปเหมือนกันนะ หลวงพ่อเห็นว่าตกยังไงรู้ไหม บางทีหลวงพ่อมีกำหนดกฐินผ้าป่าแต่ละวัดหลวงพ่อส่งเฟซส่งไลน์ไปทุกปี ได้มาลายหนึ่งห้าร้อยเป็นพันก็มีนะแต่ปีนี้ได้สาธุอย่างเดียว <laughs> ได้น้อยมากโยม แต่ก็ไม่เป็นไรเห็นใจญาติโยมนะมันหลายวัดถ้าเราช่วยกันอย่างนี้ศาสนาอยู่ได้มั่นคง แต่ที่สำคัญคือตัวเรา ชีวิตนี่เหลืออยู่น้อยมาก ถ้าหกสิบขึ้นไปเหลืออยู่น้อยมากอย่าประมาท ประมาทเมื่อไหร่ก็ล่วงหล่นไปนะไม่ทันเอาคุณงามความดีไม่ทัน เพราะฉะนั้นต้องขออนุโมทนา บุญ กับญาติโยมแม่ชีวัฒนาเป็นประธานใช่ไหมแล้วก็ไปชวนคุณย่าจันยา คหบดีเมืองสีคิ้วมาด้วย หลวงพ่อรู้จักคุณยายตั้งแต่เป็นเณรที่วัดป่าสว่างอารมณ์ เจ้าของโรงเรียนมงคลกุลนี่ดังนะ ดังกว่าโรงเรียนระดับอำเภอก็แล้วกัน <laughs> นะในสมัยนั้นนะ นะ ก็ต้องขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนแหละตรงนี้จากไม่มีอะไรเลยมาเป็นวัด ไม่ง่ายนะ กว่าจะหาที่หกไร่ให้เป็นวัดนี่ใช้เวลากี่ปีนี่ที่ทำมานี่ มาโดยตลอดก็ด้วยความมุ่งมั่นของญาติโยมด้วยของท่านอ้วนด้วยของคณะสงฆ์ด้วย เป็นวัดถูกต้องแล้วถ้ามีเจ้าวาดเป๊ะเมื่อไหร่หลวงพ่อจะนานๆจะมาทีก็แล้วกัน ก็จะลุยต่อไปที่อื่นนะ ที่กำลังสร้างอยู่ก็หลายวัดที่ยังไม่ยังไม่เป็นวัดยังไม่มีเจ้าวาดสังเกตเลยนะหลวงพ่อคำปอนถ้าวัดไหนเป็นวัดแล้วมีเจ้าวาดแล้วจะไม่ค่อยเข้าไป ถ้าเข้าไปเขาเรียกไปล่วงลูกเจ้าอาวาสเขาเข้าเจงใจเขาทำอะไรไม่ถูก นะถ้ายังไม่เป็นเราก็ไปไปช่วย มากก็ตามน้อยก็ตามไปเป็นกำลังใจ เอาแล้วในวันนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ร่วมใจกันมาอนุโมทนากฐินประจำปีของวัดรัตนธรรมารามแห่งนี้ เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นแล้ว ด้วยอานิสงส์แห่งคุณงามความดีที่เกิดขึ้นด้วยกุศลจิตของพวกเราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จะเป็นประโยชน์ต่อวัดวาศาสนาต่อพระภิกษุสามเณรต่อญาติต่อโยมต่อผู้ปกครองที่เข้ามาเกี่ยวข้องของ สถานที่จะได้รับประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้น แล้วในท้ายที่สุดนี้นะ เพื่อความบริสุทธิ์ใจเพื่อความสบายใจของท่านอ้วน เพื่อความบริสุทธิ์สบายใจของญาติโยม ที่ถวายมาทั้งหมดบนโต๊ะหลวงพ่อขอคืนให้วัดนี้เด้อไม่ได้เอากลับไปเด้อ <laughs> ขอคืนไว้ทั้งนี้ทั้งหมด <laughs> อ่า อ่าคืนไว้ตรงนี้บำรุงตรงนี้รักษาตรงนี้มาต่อไปคิดว่าน่าจะเห็นโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำขึ้นมาปลูกต้นไม้ให้เขียวกว่านี้ นะแล้วก็หาเจ้าอาวาสมาครองวัดให้ได้ถ้าหาไม่ได้ท่านอ้วนจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่ว่าแล้วแหละหลวงพ่อคำปอนก็พร้อมที่จะมาตรงนี้ <laughs> ท่านอ้วนก็พร้อมที่จะไปรับภาระตรงนู้นนะ ขอให้พวกเราทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้มีบุญเกิดขึ้นแล้วด้วยอำนาจบุญกุศลนั้น จงมารวมกันเป็นตบะเป็นพลวะเป็นกำลัง น้อมนำมาถึงความสุขกายขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพจิตดีมีความสุขกายมีความสบายใจ มีความสุขความสบายเจริญรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิต โดยทั่วถึงกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ